เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะครับโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนำโดยนายวิชยุทธ จตุเทนครับประธานนักเรียนพร้อมด้วยนายสิรวิชญ์ เผ่าภูทรประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star และคณะ ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งข่าวสารงานบุญโดยเฉพาะบุญกฐิน ให้นักเรียนในโรงเรียนแต่ละห้องได้มีโอกาสร่วมบุญกฐินด้วยกัน พร้อมทั้งเชิญชวนคณะคุณครูนะครับที่เกษียณอายุราชการ คณาจารย์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาร่วมบุญกฐินอีกด้วย นอกจากนี้นายศิรวิทย์นะครับเผ่าภูทรประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star และคณะยังได้ประชุมการดำเนินกิจกรรมกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star โดยมีท่านอาจารย์วุฒินันท์โคตรทิพย์ครับและท่านอาจารย์สิรินุชสุจริต รวมไปถึงอาจารย์เด่นพงษ์ใจหาญครับมาร่วมรับฟังแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะแก่น้องๆนักเรียนด้วย ก่อนที่จะได้ร่วมกันเดินทางไปกราบนมัสการพระครูปริยัติธรรมโมภาสณ วัดป่าสันติธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งพระครูปริยัติธรรมโมภาสนะครับท่านก็ยินดีที่เด็กดี V-Star ได้ของความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกจะได้นำกฐินสัมฤทธิ์ไปยังที่วัดของท่าน และยังได้อนุโมทนาบุญกับนักเรียนเด็กดี V-Star ทุกคนด้วย พร้อมกันนี้ครับเด็กดี V-Star ยังได้ช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะทำความสะอาดพัฒนาวัดโดยนักเรียนโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับจะมีการจัดพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์ในวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้ณ วัดป่าสันติธรรมในปีนี้เด็กดี V-Star ได้ของความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นประธานกฐินหลัก โดยกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ในปีนี้นะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เต็มกำลังทีเดียวขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ